ธรรมะคือญาณวิเศษอันเลิศล้นธรรมะคือเครื่องพ้นทุกข์สงสารธรรมะคือเครื่องพ้นจากหมู่มารธรรมะคืออาหารของจิตใจในค่ำคืนของวันนี้มารับธรรมะกับพระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกในหัวข้อธรรมะที่ว่าบารมีธรรมของพระโมคคัลลานะเป็นอย่างไรนิมนต์บรรยายตามสไตล์พระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกขอเน้นแบบภาษาชาวบ้านนิมนต์ครับ
คนอื่นก็เจอกันเป็นบุญวาสนาเนาะรับบุญรับบุญรับบุญช่วยกันเจริญพระพุทธศาสนาให้ยาวนานทุกท่านเทอญสา
สาธุ
บารมีพระโมคคัลลา พระโมคคัลลานะเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มีอำนาจในทางบารมี คุณธรรมพิเศษเยอะอยู่นะ เรียกว่า เยอะ จนว่าได้เป็นมือขวาของพระพุทธเจ้า นะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นคำว่ามือขวานี่ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่ามือขวาเป็นมือที่เราถนัดมากที่สุดเนาะ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็
ครับผม
เยี่ยมไหมอ่ะ
เยี่ยมครับ
สุดยอดใครได้ก็มาบอกกันแน่เด้อนาน เห็นป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรียกว่า พระพุทธเจ้า สรรเสริญไว้ หรือว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่อยากให้ใครมาหลงฤทธิ์หรือว่าหลงในสิ่งที่เรียกว่า อะไรนะ พระพุทธเจ้าท่านจะบอกว่าไม่อยากให้พูดเยอะก็เพราะว่าไม่อยากให้หลงทางผีนี้ทางธรรมว่างั้นเถอะเนาะภาษาชาวบ้านเราอ่ะ
ใช่ครับ
ท่านก็จะพยายามให้เราปฏิบัติแล้วรู้เองกับตัวเองรู้ได้เฉพาะตัว เขาพูดเป็นไกด์ไลน์ให้รู้อย่างนี้ว่าคุณธรรมพิเศษของท่านน่ะ มีมากมายครับแต่ ด้วยความที่ สาธยายไปแล้วมันจะกลายเป็นทำให้คนไปติดยึดติดเด็กเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้รู้ว่าท่าน มีความพิเศษมากกว่าพระ อรหันต์ ต่างๆก็เรื่องที่ว่า เก่งในเรื่องสมานกระดูกนี่เลยครับ สมานกระดูกสมานเนื้อเยื่อสมานแผลเป็นๆให้หายโดยไม่ต้องเย็บ โน่นนี่นั่นเนี่ยท่านสามารถที่จะนั่นได้แล้วก็น้ำเป็นยาหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีครับท่านจะแล้วแต่ว่าท่านหยิบอะไรขึ้นมาแล้วบอกเป็นอันนั้นก็สามารถเป็นอย่างนั้นได้ถ้าหากว่าเราเชื่อ อันนั้นก็ต้องมาจากความเชื่อและศรัทธาครับ เห็นไหมว่าท่านมี ฤทธิ์มีอำนาจ ที่จะเรียกว่า หลายสิ่งหลายอย่างจนว่าได้เป็นมือขวาของพระพุทธเจ้า ก็เพราะอะไรก็เพราะว่าท่านมีความพิเศษที่จะเรียกว่า รับ ต้องเรียกว่ารับภาระเนาะ รับภาระสิ่งต่างๆ แทนพระพุทธเจ้าได้ มากทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่าคนเราเนี่ยมีมือซ้ายมือขวาก็เพื่อว่าให้มีความคล่องตัวใช่ไม่ใช่
ครับผม
เพราะฉะนั้นเรามีใครที่มาเป็นมือซ้ายมือขวาให้เราได้ด้วยมันก็ยิ่งคล่องตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเอกบุรุษหรือเอกอย่างที่สุดของการที่จะได้มาเป็นมือขวาของพระพุทธเจ้าเลยครับ ชัดป่ะค่ะ
ชัดครับ
เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเราเชื่อและศรัทธาครับ เพราะฉะนั้นท่านรับรองว่าท่านมีอะไรตั้งมากมายครับ ในการที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แล้วบุญของท่านเนี่ยเป็นบุญญาฤทธิ์ บุญญาฤทธิ์ที่บังคับบัญชาไม่ได้ พูดก็ขนลุก หนาวแล้วแต่เนี้ย หนาว พูดถึงพระโมคคัลลาหนาว ตลอดเวลาที่พูดมาหลายๆเรื่องนี่มีแต่ร้อนนะถ้าห่วงวันนี้หนาวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็บารมีของท่านเนี่ยจริงๆแล้ว ท่านมีครบรสครับ เย็นก็เย็นจริงๆเพราะฉะนั้นท่านจะสุขุมรอบคอบ แล้วก็มั่นคง มั่นคงในธรรมครับ แล้วท่านพูด แล้วถ้าเราเชื่อสิ่งนั้นก็จะบังเกิดขึ้นได้ ขอแต่ว่าเราเชื่อและศรัทธา เห็นไหมไม่งั้นไม่ได้เป็นมือขวาพระพุทธเจ้าหรอกครับ นะเอา เข้าใจหรือยังทีเนี้ย
เข้าใจครับ
ถ้าพูดเยอะไปเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเขาจะ คันแขวนั่นนะเนี่ยอย่าเนาะเอาซ้ำนี่ละเอาถามอย่างอื่นมา มียังถามอีกว่า อยากถามยังคะ อยากหูยังอีกบ่คะข้างหลังนั่น ส่งเสียงแน่
จะถามเรื่องนี้ว่าทุกวันนี้โลกของเราหรือว่าวิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วก็ ช่วงนี้คนเฮามันก็ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเพิ่งผ่านพ้นมาแล้ว แล้ว ประชาชนหรือว่ามนุษย์เราทั้งหลายนี่ควรทำอย่างไรจึงจะมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ อย่างมั่นคงถาวรบ่ให้จิตใจที่แบบว่า หวั่นไหวไปตามสิ่งนั้นครับ
จริงๆแล้วขอให้เราเชื่อและศรัทธาว่าบาปมีจริงบุญมีจริงเชื่อในสองอย่างนี้ครับ แล้วก็บอกเลยว่าทำดีต้องได้ดี ทำดีได้ดีแน่นอน ทำชั่วได้ชั่วจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อในสองอย่างนี้ แล้วเราจะมั่นคง แล้วก็ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วก็บอกได้เลยว่า สองอย่างนี้ก็คือพระโมคคัลลาเองท่านก็เน้นให้เชื่อตรงนั้นครับ เพราะว่าพระโมคคัลลานี้ก็เชื่อในที่บาปมีจริงบุญมีจริงเพราะท่านจึงได้ทนรับกรรมรับวิบากกรรมที่ท่านสร้างหรือว่าท่านทำมาแล้ว จนหมดแล้วท่านจึงเรียกว่าได้เป็นที่ยอมรับนะครับ
ครับผม
ชัดบ่ค่ะ เพราะฉะนั้นเชื่อในสิ่งนั้นแหละแล้วเราจะมั่นคง แล้วจิตเราก็จะเข้มแข็งเราก็จะทนต่อทุกสภาพอากาศได้หรือว่าสภาวะต่างๆไปได้ ด้วยดี ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เรามั่นใจในความดีแล้ว ทำดีให้มากขึ้นทำดีให้ดีที่สุด เท่าที่ทำได้สุดชีวิตสุดกำลังที่ทำได้นั่นแหละ คือดีที่สุดของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนใครก็ได้ครับขอให้ทุกคนมั่นใจในความดีแล้วทำไป ไม่ต้องเรียกว่า ลังเลสงสัย เชื่อในสองอย่างนี้เชื่อในกรรมดีและกรรมไม่ดีเชื่อในทุกเรื่องแล้วทุกคนจะรู้ว่ามันมีจริง แล้วทุกอย่าง เมื่อถึงที่สุดแล้ว เราก็ต้องไปตามกฎแห่งกรรมเช่นกันครับไปกับบุญกับบาปของเรานั่นเองใช่ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะมั่นคงในธรรม ให้มั่นคงแล้วก็ลงมือทำ ให้ถึงที่สุด ทำทางโลกแล้วก็ทำทางธรรม ให้เรามีสองอย่างนี้ไปพร้อมๆกันคือเดินทางสายกลาง แล้วถึงที่สุดแล้วบุญญาฤทธิ์จัดสรรได้หรือว่าธรรมะจัดสรรได้เขาก็จะจัดสรรให้เราไปถึงที่สุดที่เราทำได้เอง ชัดบ่ค่ะ
ชัดครับ
ง่ายๆบ่ยากแต่ว่ามันยากที่ใจเฮานี่เชื่อบ่เชื่อแม่นบ่ คันมันเชื่อน่ะมันง่ายโลด คันพอบ่เชื่อนี่ล่ะมันก็เลยยากย้อนหยังย้านอืด ย้านแต่ว่าบ่มีกินย้านอันนั้นย้านอันนี้ย้านจนว่าเฮ็ดให้เจ้าของเดือดร้อนเบิดแม่นบ่
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นมั่นคงนะครับให้มั่นคงในธรรมมั่นคงว่าทำดีต้องได้ดี แม้ว่าจะร้องไห้ อยากร้องให้ร้องไป ร้องแล้วก็จงทำดีต่อไป น้ำตาคือเพื่อนเราน้ำตาคือมิตรที่ดีของเรา ไม่มีใครเป็นมิตรที่ดี เท่ากับน้ำตาของเรานะครับอยากร้องให้ร้อง ร้องให้พอแล้วก็ยิ้มได้ ยิ้มให้เต็มที่ที่เราทำได้ นะแล้วทุกอย่าง จะดีเอง เชื่อใน ทำดีของเราแล้วก็เชื่อว่าบาปมีจริงบุญมีจริงสองอย่างนี้แหละครับชัดเจน อยู่ใน เรียกว่า ใจของพระโมคคัลลาแน่นอนครับแล้วเราจะได้รู้ว่าพระโมคคัลลามีจริงท่านก็เชื่อเราได้นะครับถ้าเรามั่นใจในองค์ท่าน บอกได้เลยว่าพระพุทธเจ้าท่านจะไม่แผงฤทธิ์พระพุทธเจ้าท่านจะไม่ใช้บุญญาฤทธิ์อะไรทั้งนั้น แต่ ไม่แน่พระโมคคัลลาอาจจะมีฤทธิ์ให้เราก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็แอบแอบปลื้มๆไว้นะ แอบดีใจไว้นะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนน่ะรู้ว่าบุญมีจริง บุญมีจริงก็วันหนึ่งเราจะต้องได้รับผลบุญของเรา แล้วทุกคนจะรู้ว่าบุญ มีจริงอย่างไร ถ้าใครเจอแล้วก็มาบอกกันด้วยแต่ถ้ายังไม่เจอก็ใครเจอก็ เอามาเล่าสู่กันฟังก็ดีนะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะเอาฝากไว้แค่นี้เนาะมีอะไรอีกไหมคะ
ไม่มีครับ
ตามอีกปะ
ครับ
ตามมา
ทุกวันนี้ มีผู้รู้มากมายที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันนี้แล้วเราจะเชื่อได้อย่างไรว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงครับ
อันนี้แหละสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง มันจึงได้มีการประลองกันใช่ไหมใช่ครับ
ใช่ครับ
พอมีการประลองก็มีการเดี้ยงพอมีการประลองก็มีการซ่อม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสู้ว่า เราน้อมจิตน้อมใจว่าเชื่อว่าทุกอย่างมีอยู่จริง แต่ เราไม่ขอประลองกับใคร เราขอเอาพลังบวก ไม่ว่าใครจะประลองมาอย่างไรเราขอเป็นพลังบวก เราขอให้ จากร้ายกลายเป็นดี คิดใน ทางดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยถ้าเรามอง ว่าคนนี้ ดีอย่างไรดีอย่างไรแล้วนี่เราก็ไปอยากลองกันใช่ไหม
ใช่ครับ
พอเราอยากลองแล้วเราก็ต้อง มีการ เสียหายเกิดขึ้นก็ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราทุกข์กันอยู่แล้วทุกวันนี้เราก็ทุกข์กันพอแล้ว เพราะฉะนั้นใครจะมีดีขนาดไหนหรือใครจะเจ๋งใครจะแจ๋วอย่างไร เราสาธุเราขอพลังบวก สาธุไม่ว่าใครที่จะคิดร้ายต่อเรามาแบบไหนก็ขอให้มาถึงเราแล้วกลายเป็นพลังดี กลายมาเป็นพลังบวก กลายมาเป็นสิ่งที่ดีให้กับเรา กลายเป็นเหมือนขั้วบวกขั้วลบที่เรานำมาใช้ได้เหมือนไฟแสงสว่างนี้ ดีป่ะคะ
ดีครับ
จงคิดเช่นนั้นเพราะหลวงแม่ก็คิดเช่นนั้นแหละครับเพราะว่าคนเราไม่มีใครเลยที่จะเก่งอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ มีดีก็ต้องมีไม่ดีหรือมีเก่งที่สุดก็ต้องมีเรียกว่าสิ่งที่ตัวที่จะต้องตัดรอนกันมันมีเสมอใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ต้องไป เรียกว่าคิดลบกับใครแล้วก็ไม่ต้องไปอยากไปประลองอะไรกับใครเพราะว่าเราคนเราส่วนมากแล้วถ้าคนเรียนวิชาก็มักจะร้อนวิชา มันต้องลองไม่มากก็น้อยมันต้องลองเพราะอยากรู้เพราะอยากโน่นนี่นั่นเนี่ยสู้ว่าเราน้อมจะดีกว่า น้อมเชื่อและศรัทธาว่าทุกอย่าง มีจริง แต่ เราไม่ขอประลองกับใครแล้วเราก็ขอทาง เนาะขอทาง เราไปตามทางของเรา แล้วก็อะไรที่จะประลองมาเราก็ขอให้มาถึงเราแล้วขอเป็นพลังบวกพลังบวกพลังคูณคูณทวีคูณในสิ่งที่ดีๆให้ค้ำให้คูณ ดีป่ะค่ะ
ดีครับสาธุ
อันนี้ เนี่ยใช่เพราะว่ามันควรต้องเป็นเช่นนั้นเพราะอะไรเพราะจริงแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ เรียกว่า มีจิตเมตตาเช่นนั้นแล้วก็มีจิตที่เรียกว่าเป็นพลังบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยใครคิดร้ายต่อท่านหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ แผงฤทธิ์อะไรมาที่เรียกว่าเป็นหอกเป็นดาบเป็นอะไรก็แล้วแต่พอมาถึงท่านแล้วก็กลายเป็นดอกไม้พวงมาลัยบูชาท่าน เห็นไหมว่าพลังบวกไหมครับ
พลังบวก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ขอให้เป็นเช่นนั้นแหละครับขอให้ใครคิดลบใครคิดไม่ดีใครแผงฤทธิ์ในอะไรมาถึงเราแล้วให้เป็นเงินเป็นทองร่ำรวยร่ำรวยสาธ
สาธุุ
จังสันมันจังเหตุประโยชน์ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เราคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็เชื่อว่าความดีต้องมี พลังบวก 100% แล้วก็ 1,000,000% เนาะก็ฉะนั้นก็มามีอะไรอีกไหมคะมีอะไรอีกไหมถามอีกไหมครับ
หมดสิ้นซึ่งคำถามวันนี้ครับ
งั้นก็ไปลงก่อนแล้วได้ทำหน้าที่อื่นกันไปรับบุญรับบุญรับบุญช่วยกันเจริญพระพุทธศาสนาให้ยาวนานพ้นจากกุศโลบายของมารทุกท่านเถิดสา
สาธุ